สบายดีทุกคนสบายดีนาำเศร้า,ามนนี้ขอยเองบอสบูนกปอยู่ทีหมู่บ้านบ้านละอาบ้านละอาถือเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่แปะกับเส้นทางเด็กเก่าออกจากเมืองสิปูนทั่วหันหนาสู่เมืองนองพี่นอ้องบ้านละอาเป็นบ้านปลาบ้านสนบุรถือว่าห่างจากเมืองสิปูนออกมาประมาณอยู่เักกกิโลเมตรพี่นอ้องทาวาทานผู้ชมเดินทางเข้าสู่เมืองนองจะผ่านบ้านละอาละอาเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศเย็นคือกันพี่นอ้องเลย เลยก็เป็นหมู่บ้านที่แปะกับผู้เพียง mm hmm. เขตนี้ mm hmm. กับจ,จ้จะนิยมปู่กล๋วยและปลู่มันตน้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำลงสิทิ์แบบเก่าแก่ให้กันพี่น้องเป็นบ้านชนเผ่าบลูที่ว่าอาจจะแตกต่างจากเขตชนเผ่าบลูของเชียงตูเพราะว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ว่าตั้งมีแคมทางเส้นทางไปมาสะดวกสบายพี่น้องไฟฟ้า,ามีใส่ระบบสัญญาณมีแต่ว่าก็เป็นบ้านเล่นน้อยที่ตั้งอยู่แค้ม เส้นทางสัญจ,จรไปเมืองงองกันละพี่น้องมีเพียงแต่ซิบร่ังคาเฮือนานันสำหรับเขตนี้อากาศก็เย็นอยู่พี่น้องเย็นจะยมเศร้ากับยมแรงแรงตัวกลางเวนอุณหภูมิก็อุ่นขึ้นแล้รก็เริ่มเป็นอากาศฮอนแล้วนะพี่น้องนะบวกคือเขตยังตูกอากาศจะหนาวทั้งวันเลยอันนี้จะว่าอากาศก็ธรรมดาร่างคาเฮือนกับปุ๊บก,กันแบบกระแจกะกระได้ได้พี่น้องนะยูนิกะสามรังคา ไปนันลงก็มีหลังหนึ่งสี่ก็รวมรวมแล้วก็สิบลังคานาพี่น้องบาลอาอานี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในป่าเยลยปอดเขาก็่นี่จะเป็นทางขึ้นภูทางไปป่าไปดงนะพี่น้องแต่สําหรับระบบน่อมใส่นะของบาลาอานอีาน่คือตัวนี้ก็จะเป็นนํำแบบโครงการก็จะเห็ไหาเป็นนํำบาดาลระบบนํำบาดาลแต่ว่าใส้เคื่องปั่นเอาพี่น้องนี่ใส่ตัวนี้ยุกขึ้นยุกลงแล้วมันก็ออกอันนี้ระบบน้อมใส่อันที่หนึ่ง ระบบน้ำใสอันที่สองก็แม่น้ำหัวหพ,พี่น้องพี่น้องหัวตัวนี้นะน้ำหัวตัวนี้มันจะไหลมาแต่ทางท่งคือไปทางนี้มันจะเป็นเป็นป่าเป็นดงน้ำไหลผ่านหินขึ้นมาผ่านหมาบ้านพี่น้องเป็นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติไหลตลอดปีตัวน,นี้ระบบน้ำใราอันนี้เป็นระบบน้ำใสแหล่งที่สองเนื้อพี่น้องเก้อ Đang bị việc mà sao tòi đang một tòi dạng Đang blue dạng dạng blue đang, đang như nào. đang hừm thì quên blue hừm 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 ภาษาจาวาจะไมหางนี่ภาษาจาวาดะอะไรฮะอาเลียงเออเปเลียงฮะมันสตรอเบี่หระเนาะภาษาจาวอาเลียงวะจักเราบอนก็มันบนย่างน่าสตรอบลูอะเลียง แม่บ่เออเออแม่ห่างทัวปะเป็นยังคือปะอันนี้ผุ้สาวเม่ฮะมาพี่น้องน้ําห้วยตัวนี้นะนอกจากว่าใสอาบแล้วอ่ะ เจ้าก็เอามา,พ,าพ,พักพักคนใหญ่ให้นะ้พักกับพื้นพักบนอะไรพี่น้องปลูกเขได้กินนะก็คล้ายๆคือเขตนันเจยงตูแล้วล่ะปลูกแบบว่าบริสายปุ๋ยบริสายฝุ่นมันฝุ่นของมันเองนะพี่น้องแต่ว่าพักนี่ก็งามขนาดเลยไล่หับล,ลักลักของสบานเขนี้วนลายก็เจ้าจะหับจ้างพี่น้องเพิ่งว่าจะหับจ้างตามลุบิกแต่ว่า คาหับจ้างนะครับแพงกว่าทวนเลยพี่น้องจะตกใน,นมือหนึ่งหาฮกแสนกีพูไหสำหรับพี่ว่าผู้ที่ออาไปหับจ้างตัดไม่บิ๊กนะพี่น้องกับพ่อได้กุ้มกินอไิ้แก้ไขายสิทธิ์ประจำวันนะ ด้วผู้ชายแสดงนี่เนี่อ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปเป็นคลิปสัน้นๆอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องคลิปมาทายวิธีชีวิตดือว,ว่าวิวของบานละอาพี่น้อง ทางไปเมืองนองนี่ก็ที่จบสามีเนาะพอฝากไว้อย่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าเจอคลิปงานระเบิดเด้อยพี่น้องเนอือ